สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นการทบทวนคำศัพท์ในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ว่าด้วยเรื่องการใช้คำกริยาตามด้วยคำบุพบท หรือ verb plus preposition นั่นเอง อยู่ในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ verb หรือคำกริยาในภาษาอังกฤษนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมักจะใช้คู่กับ preposition หรือคำบุพบท ซึ่งมันจะเป็นคำที่ไปด้วยกันเสมอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงคำกริยาคำว่า play play คำนี้แปลว่าเล่น แต่ถ้าเราต้องการพูดถึงบริบทว่าเล่นอะไรกับใคร เราจะใช้คำว่า play แล้วตามด้วยบุพบทคำว่า with นะคะ play with ก็จะแปลว่าเล่น จุดๆๆกับใคร ยกตัวอย่างเช่น I play online game with my friends. I play online game with my friends ก็จะแปลว่าฉันเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ นอกจากคำว่า play with ที่แปลว่าเล่นอะไรกับใครแล้วนะคะ เรายังจะมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าเล่นแข่งกับใครนะคะ คำนั้นจะใช้คำว่า play against play against นะคะ ยกตัวอย่างเช่น We play volleyball against the red team. We play volleyball against the red team. พวกเราเล่นวอลเลย์บอลแข่งกับทีมสีแดงแบบนี้เป็นต้น play against นะคะ เล่นแข่งกับใคร คำตัวอย่างต่อมานะคะ นั่นก็คือคำว่า talk นะคะกริยา talk คำนี้แปลว่าพูด พูดคุย แต่ถ้าเราพูดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะใช้คำว่า talk about talk about ยกตัวอย่างเช่น We like to talk about the sports we play. We like to talk about the sports we play. พวกเราชอบพูดเรื่องกีฬาที่พวกเราเล่นนั่นเอง คำต่อมาค่ะ คำว่า agree agree คือตกลงหรือเห็นด้วยนะคะ ถ้าเราจะเห็นด้วยอะไรกับใคร เราจะใช้คำว่า agree with agree with ยกตัวอย่างเช่น I agree with you that the weather is hot today. I agree with you that the weather is hot today. ฉันเห็นด้วยกับเธอนะว่าวันนี้อากาศมันร้อน เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยคำว่า pay นะคะคือจ่ายนะคะ เช่น ฉันจ่ายเงินก็ I pay the money แต่ถ้าเราจะพูดว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย เราจ่ายเพื่ออะไรนะคะ เพื่ออะไร เราจะใช้คำว่า pay for pay for นะคะ ยกตัวอย่างเช่น The fitness members have to pay for the fee. The fitness members have to pay for the fee. สมาชิกฟิตเนสจะต้องจ่ายค่า fee หรือค่าธรรมเนียมนั่นเองนะคะกริยาคำต่อมาที่พบในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ นั่นคือคำว่า take คำนี้นะคะ เป็นคำที่มีหลากหลายความหมายมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงว่า take แล้วตามด้วยคำนามนะคะ บริบทของเขาจะหมายถึงหยิบหรือจับหรือถือหรือเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เช่นถ้าเราหยิบ apples เราก็จะเรียกว่า take the apples เราเอาหนังสือไปเราก็จะเรียกว่า take the book แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเราจะพูดบริบทที่บอกว่าเอาอะไรไปด้วยนะคะ เอาอะไรไปด้วย เราจะใช้ take ตามด้วยบุพบทคำว่า with นะคะ take with ยกตัวอย่างประโยคเช่น I always take my phone with me when I go outside.
I always take my phone with me when I go outside. ฉันจะเอาโทรศัพท์ของฉันไปด้วยตลอดเวลาที่ฉันออกไปข้างนอก แบบนี้เป็นต้น โอเค คราวนี้เรามาฝึกทบทวนกันดูนะคะ จากคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ ในการทำ exercise หรือทำข้อสอบ part vocabularies นะคะจำเป็นมาก ๆ เลยที่เราจะต้องจำคำศัพท์นั้นได้ โดยเฉพาะวันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการใช้คำกริยาแล้วตามด้วยบุพบทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนิสิตเนี่ยควรจะจำให้ได้นะคะว่าสมมุติเราพูดคำว่าตกลงนะก็คือ agree เราตกลงเรื่องอะไรเราควรจะจำได้ว่ามันคือคำว่า agree with แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราดู exercise ข้อแรกเลย Some people think video games are bad for you. Do you agree blank them? ให้โฟกัสที่ขีดเส้นใต้นะคะ ตรงขีดเส้นใต้มันมีกริยาคำว่า agree เห็นไหมคะ agree เราเรียนกันไปในวันนี้แล้วนะคะคำว่า agree ที่แปลว่าเห็นด้วย เห็นด้วยกับอะไร เราจะใช้บุพบทคำว่า agree with นะคะ agree with. Some people think video games are bad for you. บางคนคิดว่า video games เป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณเห็นด้วยกับพวกเขาหรือไม่ Do you agree with them? เอาอย่างเช่นข้อที่สองนะคะ How much do you normally pay จุดๆ a video game on your phone นะคะ pay ตรงนี้ที่แปลว่าจ่ายใช้จ่าย เราใช้จ่ายไปกับอะไร เราใช้กับคำบุพบทคำว่า pay on นะคะ pay on. How much do you normally pay on a video game on your phone? ข้อที่ สาม ค่ะ Do you often play video games blank friends นะคะ เราเห็นกริยาคำว่า play เพราะฉะนั้น play จะใช้คู่กับคำว่า play with. Do you often play video games with friends? คุณเล่น video games กับเพื่อนๆบ่อยไหม Number four ข้อที่ สี่ ค่ะ Which video games are most people talking these days นะคะ เห็นกริยาคำว่า talk ที่แปลว่าพูดคุย พูดคุยเรื่องอะไร เราใช้คำว่า talk about นะคะ talk about. Which video games are most people talking about these days นั่นเองนะคะ และตัวอย่างข้อที่ ห้า สุดท้าย เราเห็นกริยาคำว่าอะไรเอ่ย เราเห็นกริยาคำว่า take ใช่ไหมคะ When you leave the house, do you always take an umbrella blank you? Take ที่แปลว่าเอา take umbrella ก็คือเอาร่ม เอาไปด้วย เราใช้คำว่า take with นั่นเองนะคะ When you leave the house, do you always take an umbrella with you? เวลาที่คุณออกจากบ้าน คุณจะพกร่ม หรือคุณจะเอาร่มไปด้วยตลอดเวลาหรือเปล่า นั่นเอง เป็นยังไงบ้างง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวิดีโอนี้ don't forget to review and practice ฝากให้กลับไปรีวิวและทบทวนบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอบทที่ สิบสอง สวัสดีค่ะ